โอ้สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องไป มาพี่น้อง กำลังหุ่มกันอยู่นะครับนี่เพียบเลยครับตำหุ่งนี่
ขายดีค่ะ
สุดยอดสุดยอด
แกไป
น้องผิวตำไม่ต้องห่วงนะน้องผิวเนาะมันว่าของแท้เลย เห็นว่า
บ่เป็นอย่างมีเป็นกระสอบ
อืม
ไม่พอเห็นรูปพี่เห็นรูปถ่ายแล้วแต่ก็เลยนึกถึง อยากเห็นปัจจุบันเลยค่ะ
ครับพี่ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับผมโอ้โหเอาเลยครับเอาเลยครับ ให้มาน้องตำหุ่งห้องแซ่บๆเลยนี่
ต้องขายดี
โอ้สุดยอดสุดยอดคุณนะมึงที่ล่ะ ตำหุ่งห้องนี่เพียบเลยนี่ครับกับข้าวอาหารครับผม ให้ นี่ครับผมอาหารเพียบเลยครับ อันนี้คือ เค้กซีดาครับผม นี่คือตำบักหุ่งครับ นี่ ปอเปี๊ยะ เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ ครับ หมูปอเปี๊ยะ
เอานิดเดียวจะชิม
หมูครับผมหมูกรอบนะครับไส้กรอกก็มีนะครับก๋วยจั๊บก็มีครับผม
แอนเคยเห็นหมูกินหมูไหม
ใช่ไหมพี่โอ้ไม่หรอกพี่ผอมลงนะนี่โอ้ยพี่ผอมลงพี่ผอมลงจริงๆผอมลงจริงๆไม่ได้ยอนั่นนี่
ผอมเยอะไหม ฮันนี่คิวฮันนี่คิว
เหรอปาดของแท้เลยใช่ไหมดีดีดีพี่ดีดีครับผม
ของแท้เลย
อันนี้กระเพาะปลานะครับกระเพาะปลาแซ่บๆเลยครับผมโอ้สุดยอดเลยทุกอย่างเอาเลยนะครับพี่
ปลามันจะลามันเย็น
เออแม่นี่เนาะเอาฝาปิดนะครับเนาะ
อันนี้เหรอนะ
ฝาปิด
แม่นละมั้ง
น้ำกระเพาะปลาอันนั้นก๋วยจั๊บนะครับผมว่านะ น้ำกระเพาะปลานี้คง
อันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกันนี่แหละครับตักเอาน้ำพี่น้ำไม่ค่อยมีแล้วครับ What's good
แค่นี้แหละกินไม่หมด
นี่ครับผม ข้าวเหนียวก็มีครับผม
ยังคงอยู่
นี่
ไม่มีตัว อันนั้น
เพียบเลยครับวันนี้ หลังจากไปทำบุญมาครับ เอาเลยนะครับผมน้ำห่อนบ่ครับ
ตัวใด
กาแฟบ่ครับกาแฟดำบ่ครับ
กาแฟดำมัน
นี่ครับบ่มีน้ำตาลนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
เอาเลยครับคุณพี่ นี่ครับผม โอ้โหอาหารน่าทานมากครับอันนี้อร่อยอร่อยเลยนะครับคุณพี่เนาะเห็นบ่
ได้เคียงปรุงอะไรแล้วคืออยู่อะไร
เครื่องปรุงอยู่นี่ครับผมมาเอาเลยครับนี่
นะเดี๋ยวจะจับปรุง
เครื่องปรุงอยู่นี่นะครับเชิญเลยครับตามสะดวกเลยครับ เครื่องปรุงเยอะๆเลยครับแซ่บๆกับพ่อปลาของเราสูตรเด็ดไม่ต้องห่วง โอ้แม่ครัวเฮาสุดยอดเลยบ่เนาะ <laughs> แม่ครัวแซ่บๆเลย บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง นี่ครับวันนี้เฮ็ดงานบุญแล้วก็มาร้านพี่แล้วครับผม
AI คนดีคนเดียว
แม่นบ่
แม่ป่าดิ แม่ไปใส่ แม่
ครับ
แม่ป่าดิสำคัญ
เพิ่นว่าเพิ่นบวชมาเพิ่นว่า อันเอื้อยบ่ได้ไปกินนำเด้อเพิ่นว่า ไปธุระหรือจังนี้ล่ะเราไปซื้อของนี่เพิ่นว่า เพิ่นมาบอกสู่ฟังอยู่ โอ้ไปเฮ็ดบุญมาครับพี่น้อง นี่แหละครับไปทำบุญมาแล้วก็ นี่แหละครับ มาซอยบุญเพิ่นพี่น้อง โอ้ พี่น้องสกอกแซ่บๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตำแครอทครับ
ล้อกระเทียม ว่าจะไปลบก่อนไม่แกล้งเขา
บ่
เขาก็วิ่งอยู่ ไปมา เดี๋ยวก่อน ตำพริกกระเทียม
ตำดอกกระเทียมใช่ไหมตำพร้อมไปก่อนบ่นี่
อะไร
มีดมันตกคงแม่ทั้งไหนน่ะไปคนมากันมัน ใส่แต่ครั้งที่เขาแจกก็ ใส่กล่องน้องสาว
อันนี้มันเส้นน้อย เทียมเดี๋ยว
อร่อยไหมส้มตำน้องก้อย ส้มตำอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ถ้าอร่อยนะติ๊กตำนะถ้าไม่อร่อยผิวตำ
นัวนัว แป้งนัวหลายหลายพี่ติดต่อ กินที่เด็กหน่อย ก่อนเดี๋ยวกินเขาไปไง ป้าดค่ะส้มตำแม่นี่จะพูดจริงๆนี่ดิป้าดผู้ใดนี่คืองามแท้แม่ค่ะส้ม
จำน้องผิวบ่ได้
ผิวเด้ สวัสดีค่ะ
จำผิวกับบ่ได้
แม่
อันเปิดร้านเด้เปิดร้านแล้ว
ขาดทุนแม่น้อยไงไม่นานไม่เป็นไร
ร้านว่าสิค้ากันไปอยู่
ที่บอกแม่ค่ะแซ่บค่ะ
ไป จะความ โอ้ไป
บักฮุงมาจะใส่เลยวิลลี่นี่บอกใกล้ๆ มีโอกาสต่อกัน
น้องนี่มือใดผิดที่บางๆที่อยู่นะจะไม่ได้กัน
อันนี้เหรอครับอันนี้เหรอครับอันนี้เหรอ
เดี๋ยวได้อย่าช่วยเอาอีกแล้วแบบนี้ อันนี้ผมถูกเลยผู้ใดว่าเบิด
น้ำไปเรียกส่งมากินข้าว
ผู้ใดว่าเบิดนี้
เขาไปหาพ่อ
เห็นเดียวเนี่ย อยู่หันเงินเดียวเดียว
โอ้ตำแหลกได้พี่น้องเอ้ยเห็นหนักเลยนี่เหรอ
เอาข้าวปุ้นบอก
ของแท้ได้ดิ
ผมบอกถึงบอก
ประเทศทั้งหมดแล้วนะออน
เก่า
เหลืออะไร
โอ้เพิ่นนี่ของเนาะ น้องออยนี่ของแท้ดีว่ะป๊าดแน่นอนอีหลีเราของอีหลี โอ้ของ อ๋อนี่แหละครับพี่น้องเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องงานอันที่งานบุญแล้วครับผม งานบุญ แม่ครับแม่จำปานะครับ ไปงานบุญแล้วอยู่มากมาอยู่ด่านที่ใช่ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับวีดับและสวัสดีครับผม